ทุกคนถ้าเกิดชอบใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ ทุกคนคลิปนี้อาจจะมีภาพและเสียงที่กระตุกนะครับผมไม่สามารถแก้ได้ก็ขอให้รับชมให้สนุกครับ Welcome ยินดีต้อนรับสู่บริษัทอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งมีกล้องวงจรปิดและพนักงานมากมาย Security มึงดูไหมถ้ามึงคิดแค่กด อะไร คือคุณต้องทำงานนี่คืองานที่คุณต้องทำประวัติข้อมูลนี่คืออะไรและคุณต้องหาเงินเพื่อไปทำอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้แปลไม่ถูกกูไม่เก่งอังกฤษ ยังไง ไอ้แกเอ้ยโทษทีครับก็บ่นไปบ่นเจ้านายสุดแบบ เจ้าสุดเข้มอะไรเงี้ยไม่ไหวหัวร้อนไม่ไหวบ่นอะไรนักหนามึงบ่นอะไรอ่ะกูทำงานให้มึงก็บุญหัวแค่ไหน ไม่ไหวแล้วเว้ยเชี่ยมาดิปาทิ้งแม่งเลยปาหูฟังแม่งเลยแม่งอ้าวไอ้เหี้ยนี่แจ้งรปภได้นะ มาดิไอ้เหี้ยมึงจับกูได้มึงก็มามึงจับกูได้มึงก็มากูไปแค่นั้นแหละ มึงมาครับมึงมา มึงมากูไปกูไม่สนมึงมาครับ มึงมากูไปอย่างเดียวกูไม่สนอะไรทั้งนั้นกูจะไปเว้ยมึงมาดาต่างอยู่ข้างหน้าไปแน่ข้างหน้าต้องมีตึกเชื่อกูข้างหน้าต้องมีตึก ฮะ เฮ้ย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 ไม่มีตึกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจู Vector นี่ก็คือเป็น cutscene สั้นๆของเกม Vector นะครับ เขียนทุกคนเดี๋ยวผมขอพาทุกคนไปปรับ แล้วนะเอาเพลงก็ปิดไปเลยอันนี้ก็เบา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 เลยอะ ยิ่งเบายิ่งดีอะ คือผมมา survey หลายรอบแล้ว มีทั้งไฟล์หายเสียงพัง อะไรหลายๆอย่างผมก็เลยต้องมาอัดใหม่หมดเลยนะไอ้คิดเดี๋ยวไปเริ่มดันที่หนึ่งแบบเร็วๆเลยแล้วกัน หลายรอบละ เอามาดิ โดนอัตโนมัติ มา สอนกูทำไมกูเล่นเป็นจะ10 รอบแล้วเกมเนี้ยเล่นตั้งแต่แบบ อู้ไวรัสเข้าคอมครับทุกคน เมื่อกี้ไวรัสเข้าคอมนะครับ ต่อเมื่อกี้ไม่มีอะไรครับไวรัสเข้าคอมเฉยๆไม่เอาไม่โดดได้ไหมไม่โดดได้ไหมมันช้ามันช้า ดอดปะ ดอดไปหนึ่งรอบสไลด์ตึงๆปะ กูเล่นมาก่อนมันเกิดอีกกี่เกมเชี่ย ถุยสัตว์เกมมาก่อนกูเกิดอีกเอ้ยไม่ใช่ดิเกม กูก็เล่นตอนเกมมันมาสักพักแล้วแหละเว้ย เอาโดนไปเอาเจอเคนมาดิ มันย้าย speed เดี๋ยวมันตามกูได้ไหมย้าย speed อะไรเยอะไปดิมาดิมาดิกูเล่นท่าโชว์มากูเล่นท่าโชว์มาดิจำเธอไปดิมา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 ดิกูแหกไข่โชว์มาดิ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 ตามกูทันนะเปล่าตามกูทันนะเปล่า สเกลริติ้งสเกลริติ้งกูโดดแล้วกูสไลด์แบบชิวๆแค่นั้นแหละ เป็นไงโคตรตึงอะครับไม่ต้องดูแล้วเรา3ดาวอยู่แล้วไปเล่นด่านที่2ต่อเลยไม่ต้องเสียเวลาฮะ ไปกูโดดแบบกบโดดแบบกบโดดแบบกบแบบนี้มันไวกว่ากูจำได้เคยเล่นครับโดดแบบกบโดดแบบกบโดดแบบกบ มาดิ อะไรข้างหน้าคืออะไรโอเค เจ้าวันนี้ ได้ เกือบล่วงไอสัตว์ออฟฟิศใครไม่รู้กูขอเข้ากันละกันนะ ที่นี่นะผมไปทำงานด้วยไหมครับพอดีบริษัทเก่าผมมันกากเกินนะครับ <laughs> เจ้ายายสปีแมนมัน มาตุ้ม เจ้านี้มาถึงก็เล่นท่าโชว์ไปหนึ่งดอกฟรี ฟันกูคือฟรีรันเน่งไอ้ชี้ไอ้บริษัทหูคุยกาคังกูไอ้เหี้ยไปละแต่วันนี้กระโดดแบบกระโดดเรียบร้อยชิวๆ security โคตรช้าพูดตรงเลย สุดยอดนะแบตตอนดาบที่3ไปไวๆเลย ถ้าซื้อหมดแล้วครับ เอามาแล้วจังหวะนี้ด่านเนี้ยที่แบบผมตายบ่อยเกินแบบ หงุดหงิดอะด่านเนี้ยจริงแบบบางครั้งก็พลาดบ้างอะไรบ้างอะเนาะ อันนี้ต้องลงล่างอันนี้ต้องขึ้นบน ขึ้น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 เร็ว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  มันมาแล้วอุ้ยขากู แมน โดดได้อยู่ ได้สวย speed โดดไป เกือบไม่ถึงไอ้สัตว์ โดดไปได้อยู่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 ชิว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 ทามชิวไว้ก่อนทามชิวไว้ ยังไงโดดไปโดดโอเคชิวอยู่ชิวอยู่ก็โดดไปโดด โดด โดดโอเคได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไปต่ออย่าไปรีรอโดดโอเคโดด โดด ได้อยู่ อย่าพลาด กูต้อง ชนะ มาดิมาดิมาดิไอ้ตำรวจโง่ชนไปแล้วไอ้โง่ไปละ ไปละแค่นั้นแหละชนะครับสไลด์ชิวๆโคตรตึง วิ วิงุยกันปุยมุย โอเคสามดาวต่อไปแล้วไม่รอไม่รอละนู ด่านที่4แล้วอ่ะวิเกือบลืมดูชิปหาย จะเอานี่ไป ยังได้อยู่กระโดดแล้วไป ฐานอยู่เล่นท่ามาดิ ถ้าหลังหัก channel เอ้ยไม่ใช่ไอ้สัตว์ หลังหัก อันนี้ไม่โดนไปแล้วโดนไปเข้าออฟฟิศใครไม่รู้ฮัลโหลตำรวจไปช่วยกูดีกูโดนตามฆ่าเนี่ย ฮัลโหล วะนี่ฮัลโหล ทำไมเป็น roleplay เลย ถุยไอ้สัตว์ไม่ใช่ GTA ไปแล้วไม่สนอะไรทั้งนั้นอะ กูทันแค่นั้นแหละมาดิจับกูได้มึงก็มาจับกูได้กูให้2 บาทมาดิ ไปชนะแล้วชิวตำรวจตามไม่ทันเอาชิวเกินน่ะเนาะ ได้สวย ได้สวย ไป speed มาต่อย้าย speed มาแล้วจู้โดนเข้าไปอะตะตุ้มเกือบแล้วกู ชิวๆครับด่านที่สี่ใช่หรือเปล่าหรือด่านที่สาม เวลาที่สี่ก็3 ดาวเนาะครับ เดี๋ยวไปต่อด่านที่ไม่เอาไม่ดูว้ายเดี๋ยวไปต่อด่านที่5เลยดีกว่า ลืมบอกเกมนี้คลิปนี้ผมจะเล่นแค่6 ด่านก่อนนะครับเป็นซอฟๆให้แล้วกัน อุ๊ยเชี่ยเอ้ย ได้สวย เมื่อกี้หัวเข้าเกือบขาดแล้วไม่ชนแบบปึ๊กเหล็กแน่นๆ ปีดมาแล้วเว้ยโดดไป ถึงแค่นั้นแหละสวย โดดไปชิวๆย้าย speed อีกรอบนึง ย้าย speed ชิวๆหลังหักมาดิ สไลด์เก็บของกระโดดท่ากบ ตำรวจโง่ๆแน่จริงก็ตามมาครับโหล ไปดิ ท่าเท่ๆไปดิ เดี๋ยวมาดิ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 ได้ ได้อยู่เกือบไม่ได้สัตว์ จากนี้ห้ามโดดครับห้ามโดด โอเค Security กับหนุ่ม free running ใครมันจะตึงกว่ากันนะครับน้องๆชนะไปสิขาไม่โดดสักรอบอ่ะ ก็อย่างว่าแหละสัตว์กูเล่นไป6 5 5 6 รอบแล้วอะ ไปต่อด่านที่6ไม่เอาเว้ยต่อด่านที่6กันดีกว่าทุกคน Let's go 350โอเคตังพอพอดี ป่ะด่านที่6มันจะตึงแล้วก็แน่เชียเจอถังแล้วน่ะมาดิถังไม่ใช่อุปสรรค ไอ้ตำรวจไอ้ security นี่ก็อุ๊ยสะดุดไม่น่าปากเก่งเลยกูมาดิตามกูทันมึงก็มา ตามกูทันมึงก็มา มาสิ ตามกูทันมึงก็มาตามกูทันมึงก็มา ตามกูทันหรอตามกูทันหรอตัวตึงนะกูตัวตึงนะ โอ้ ช่างมันเถอะเอ้า ว้าย เกือบแล้วดีนะมันก็ชนเหมือนกัน มาดิ อุ๊ยมันเร็วเกินปุยมุยอย่าเพิ่งกูสะดุดแล้วเนี่ยใจเย็น ชิวๆอะครับ ทำไมหนอ ถึงดาวนี้จะไม่ได้3 ดาวก็เถอะนะ ก็น่าจะ ก็มีแค่นี้แหละก็บอกไปแล้วว่าจะได้แค่6 ด่านนะทำไมอ่ะ ไอ้เหี้ยทุกคนก็มีแค่นี้แหละเนาะพอเดี๋ยวค่อยไปต่อคลิปหน้าถ้าเกิดชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย